สวัสดีครับสำหรับเทวัญสรรหา ประจำวันที่ 2 กันยายน 2564 นะครับ เงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาท โอนตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 กันยายนนี้ กระทรวงศึกษาธิการโอนเงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาทนะครับ เริ่ม 1 ถึง 7 กันยายนนี้ นะครับ โดยที่กระทรวงศึกษาธิการเริ่มโอนเงินไปยังหน่วยงานในสังกัดและนอกสังกัดทั้ง 4 สังกัด นะครับ โดยสพฐ.รับเงินเยียวยานักเรียนคนละ 2,000 บาทนะครับ ทั้งการรับโอนเงินเข้าบัญชีหรือรับเงินสดที่โรงเรียน นะครับสช.ก็รับเงินเยียวยานักเรียนคนละ 2,000 บาท ทั้งการรับโอนเงินเข้าบัญชีหรือรับเงินสดที่โรงเรียน สอส.รับเงินเยียวยานักเรียนคนละ 2,000 บาท ทั้งการโอนเงินเข้าบัญชีหรือรับเงินสดที่สถานศึกษา กศน.รับเงินเยียวยานักเรียนคนละ 2,000 บาท โดยรับเงินสดที่สถานศึกษานะครับ ทั้งหมดนี้ตั้งแต่วันที่ 1-7 กันยายนนี้ สำหรับกรณีไม่มีรายชื่อนะครับทำไงครับ ก็คือไม่ได้รับเงินในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ ทำไงครับ ก็สอบถามไปที่เบอร์ 1579 นะครับ หรือสถานศึกษาต้นสังกัด หรือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด หรือส่วนราชการต้นสังกัดนะครับ หรือเราจะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์เองนะครับ ได้ที่ www.student eductive นะครับ ซึ่งจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ เข้าไปดูกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเทวัญสรรหาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ